นี่ไง แบบเนี้ย คอลเซ็นเตอร์แน่นอน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณต่อพรบหรือยังคะ
โห เสียงน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ
พรบจะให้ความคุ้มครองทันทีหลังจากเกิดอุบัติเหตุ โดยไม่ต้องรอพิสูจน์ความผิด ค่าเสียหายเบื้องต้น ผู้ประสบภัยจะได้รับภายใน 7 วัน รวมเป็นเงิน 65,000 บาท หากเป็นฝ่ายถูกจะได้รับค่าสินไหมทดแทนคือ กรณีเสียชีวิตจะได้รับความคุ้มครอง 500,000 บาทเลยนะ กรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จะได้รับค่าสินไหมทดแทน 500,000 บาท กรณีเข้ารับการรักษาพยาบาล จะได้รับความคุ้มครองไม่เกิน 80,000 บาท ตามความเสียหายที่แท้จริง และได้รับค่าชดเชยรายวันกรณีนอนโรงพยาบาล วันละ 200 บาท ไม่เกิน 20 วัน หากไม่มีพรบจะไม่สามารถต่อภาษีรถประจำปีได้ มีโทษ ทั้งจำ ทั้งปรับ
อืม อืม อะไรวะ
หนึ่งสอง
เฮ้ย
See that
Yeah.
รถล้มก็ไม่ค่ารักษา เจ้าลงไปบอกมันเดี๋ยวนี้
ได้เจ้าค่ะ
โอ้ย โอ้ย
คุณ คุณ คุณต่อพรบหรือยังคะ
อย่าฮะ
มีข้อสงสัยเพิ่มเติม โทรสอบถามได้ที่เบอร์สายด่วน 1186